สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับ สำหรับในบทความนี้นะครับยังอยู่ในเรื่องการใช้ตารางอยู่นะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งลบแถวนะครับ สังเกตง่ายๆคือ สีเขียวเป็นการเพิ่มแถวนะครับ สีแดงเป็นการลบแถวนะครับ มีแค่2สีเท่านั้นเพิ่มกับลบของเราจะเป็นการลบนะครับในคลิปนี้ให้ท่านเข้าไปในหน้าแก้ไขของท่านได้เลยนะครับ ที่เว็บไซต์ วิธีการก็คือลำดับแรกเลยให้เราคลิกลงไปในแถวที่ต้องการจะลบก่อนนะครับ จะเป็นแถวแถวเดียวนะครับ ไม่มีการแบ่งเซลล์บนล่างภายในนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมต้องการจะลบแถวนี้นะครับ ทั้งแถวเลยเราก็คลิกลงไปในแถวก่อน จากนั้นใช้คำสั่งลบแถวนะครับที่เป็นสีแดงแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกลงไปเลย จะเห็นว่าแถวเดิมที่มีการคลิกลงไปเนี่ยมันจะหายลงไปทั้งแถวนะครับ หรือหากเราจะลบที่เป็นรูปข้อมูลของรถตู้นะครับ มันก็จะลบทั้งแถวเช่นกันนะครับ ทั้งรูปภาพแล้วก็ข้อความด้านซ้ายขวา แล้วก็ใช้คำสั่งไอคอนลบแถวนะครับ ทุกครั้งเราต้องระบุก่อนนะครับว่าเราต้องการจะทำอะไรตรงไหนก็คือให้คลิกเมาส์ไปยังตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็คลิกเมาส์ลงไปแล้วก็ใช้คำสั่งลบแถว ทีนี้เราก็จะเหลือแค่ตาราง 1 คอลัมน์ 3 แถวนะครับ ก็ยังลบได้เรื่อยๆนะครับ ให้คลิกลงไปในแถวที่ต้องการจะลบ จากนั้นก็ใช้ไอคอนลบแถวครับก็นี่เหลือ 2 แล้ว เราก็ลบได้อีกเรื่อยๆ